สวัสดีค่ะพบกับหมาแดงอีกแล้วนะคะ กับช่องหมาแดง Channel เลยพิมพ์คำว่าหมาแดง779ก็ได้นะ ถ้าพิมพ์หมาแดงเฉยๆมันยังไม่ขึ้นนะตอนนี้ลองพิมพ์หมาแดง779ดูนะมา ขอมาล่าโบนัส bet 200นะ เพราะว่า เกมนี้ไปลองเล่นมาแล้วนะไป มาเริ่มตัวคูณเลยเหรอ โอ้โห ตัวคูณเต็มไปหมดดูดขึ้นไป จ่ายหน่อยจ่ายตัวเพลงตัวเพลงมาเร็วๆหมูหมานะหมูหมามาเยอะๆหมูหมามาเยอะๆหมูหมามาโอ้โหตัวคูณเต็มเต็มอะ ตัวคูณเยอะจุงเบย ตัวคูณเยอะมากทุกคน แคปแล้วเรียบร้อยนะ แคปหน้าจอแล้วเรียบร้อยโอ้โหไล่มา6,400หวานเจี๊ยบเลยอะ หวานเจี๊ยบเลยอะ โอ้ ตัวคูณเยอะมากอะ ไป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 ต่อต่อต่อ เฮ้ย bet 200มาว่ะทุกคนเกมนี้ แอดเพิ่งเคยเล่นครั้งหนึ่งนะนี่มาเล่นครั้งที่สองนะครั้งแรกคือเข้ามาดูเข้ามาเล่นดูนะว่ามัน combo ยังไงพอรอบนี้รู้แล้วก็จัด bet 200เลย มา คูณไปอีกโอ้โห20,000ละกำไรละกำไรละขออีกสักหน่อยละกันนะเกมนี้ ขออีกสักหน่อยละกันนะ มา ตัวคูณเยอะจังขอตัวใจหน่อย โอ้โหตัวใจอยู่ไหนตัวใจตัวใจ ไม่มีตัวใจมันน่าน้อยใจจริงเชียว ไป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  เกมนี้น่าเล่นว่ะทุกคนน่าจะเป็นเกมแนะนำช่วงนี้เนาะ ได้กำไรแล้วนะ เอาจริงแอดได้กำไรแล้วนะที่จริงแอดเอามา10,000นะแต่ว่าไปเล่นเกมถูๆใสๆเกมอื่นมานะก็ได้มา12,000นะแต่ก็ไม่ไปต่อก็เลยมาลองเล่นเกมนี้ดูนะ เกมนั้นไม่ได้อัด มาตัวคูณมาเลยเนี่ยเป็นตัววายเนี่ยตัวคูณน่ะ ไม่มีตัวต่อ ยังไม่เคยเห็น free game มาเลยว่ามันเข้ายังไงนะลองเล่นให้เข้า free game ดูนะ มา free game เข้ายากปะวะแต่ตอนนี้อ้าวเข้าแล้ว พูดก็ไม่ทันขาดคำเข้าแล้ว free game อุ้ยอุ้ยอุ้ย control Z ก่อน หน้าเกมมันขยับว่ะทุกคน มา อันนี้ อัดเสียงไปพร้อมกับเล่นเลยนะไม่ได้แบบว่าเล่นแล้วก็มาอัดทีหลังนะเล่นพร้อมอัดเสียงเลยนะมันก็เลยแบบจะเรียวๆทุกคลิปอะ ไหนอะ เฮ้ยพี่ว่าเข้ายากแล้วนะ น่าเกลียดเกินไปเปล่า เกินไปเข้าฟรีแตกน้อยกว่าแตกนอกอีกว่าเข้ายากแล้วนะไม่จ่ายด้วยนี่น่าเกลียดนะ เรียบร้อยจ่าย400พูดน่าเกลียดเลย แตกนอกดีกว่านะทุกคนนะ เกินไปจ่าย400เบ็ด200เดี๋ยวดูเราดูแตกนอกนะจะแตกเท่าไหร่ มันไม่น่าเข้าฟรีอะตะเกียน่าจะแบบหมุนนอกๆเอาดีกว่านะเข้าฟรี น้อยเกิน ดู นี่แตกนอกยังได้เยอะกว่าตั้งเยอะ กำไรหมื่นเนื้อเนี่ย เบ็ด200กำไรหมื่นเดียวได้น้อยไป มา ไปหมุน scatter เข้าแล้วนะแต่ว่าไม่จ่ายนะทุกคนนะเกมนี้ไม่มีซื้อด้วย หรือว่ามีวะหรือไม่รู้วะ ไม่เห็นนะ มา scatter หนึ่งตัว ไหนแก้มือหน่อย แก้มือหน่อยแก้มือหน่อยไม่แก้มือหรอ แก้มือรอบตะกี้หน่อยเร็ว เข้ายากนะเข้ายากมากแพงดูดิแตกนอกยังแตกเยอะกว่าเข้าฟรีเลยอะโอ้ โห มา มา ต่อเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลย มา ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ คูณ2เนี่ยได้เยอะกว่าเข้าฟรีอีก เข้าฟรี ฟรีตั้งกี่หมุนตะกี้ไม่ได้จำด้วย แต่ได้กำไร10,000แล้วนะควรไปได้ยัง คิดว่า พูดเยอะคอแห้งหมดแล้วนะ กำไร10,000ไม่ยอมหยุดนะมาดูกันว่ามันจะ ยังไง เนี่ย ดูไว้นะ แตกนอกยังดีกว่าเยอะเลยเนี่ยแตกตัวถูกๆยังดีกว่าตั้งเยอะ เอาดูกันเอาเอง มา วัวรดน้ำแบบขอแบบเยอะๆขึ้นมาเลย เฮ้ยวัวมาว่ะวัวแพงนะ วัวแพงสุดนะในนี้วัวแพงสุดนะ วัวแพงสุดนะ วัวแพงสุดนะเต็มหน้าหรือเปล่าเต็มหน้าหรือเปล่า คูณ4เข้าไป เรียบร้อยรางวัลก้อนโต เนี่ยเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า กำไรแล้ววะ ขออีกสักนิดเถอะขออีกสักนิดเถอะเข้าฟรีแบบแตกแบบเบิ่มๆหน่อยได้ไหม bet 200นี่มันน่าจะต้องแตกเยอะกว่านี้นะเกมนี้น่าเล่นนะทุกคนนะ เกมนี้น่าเล่นนะ เนี่ย scatter ลงมาแน่เลยใช่ไหมลงมาเลยใช่ไหมลูก ลงมา ปั๊บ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 ไม่ลงมาว่ะ ยังมีลุ้นอยู่นะยังมีลุ้นอยู่ ปั๊บ ปั๊บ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 มีลุ้นต่อนะมีลุ้น ลงมาเร็วลงมาเร็วตัวเดียวเองสีเขียวอ่ะ อึบอึบอ้าวช้ายังมีลุ้นนะ วัวแตกนี่เต็มคาราเบลเลยฮ่าฮ่าเต็มคาราเบลอยากที่ได้เธอมาเป็นแฟนเร็วเร็ว ยังไงดี ปั๊บโอ้ยวัวมาอีกปั๊บปั๊บ โอ้โหไม้นี้ไม่จบไม่สิ้น scatter มึงต้องลงมาแล้วแหละ วัวลงมารอเองขนาดนี้ เรียบร้อยคูณเข้าไป เต็มคาราเบล รับมาอีก 6,000 สิ ยังไงล่ะไม่ไปต่อแล้วนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วได้กำไร 20,000 ว่ะเฮ้ยได้กำไร 20,000 ว่ะพอก่อนนะพอก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะหากใครสนใจก็กดลิงก์ตามมาได้เลยเนาะข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะให้ดูกำไรนะให้ดูกำไร นี่ เห็นแล้วยังเห็นแล้วยังสวยไหมจ๊ะ เกมนี้น่าเล่นนะแนะนำนะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย